สาธุค่ะทุกคนวันนี้วันดีมากนะคะ วันที่ แปด ตุลาคมเป็นวัน Infinity ค่ะ ใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ แล้วก่อนหน้านี้ชีวิตติดขัดนะคะทำมาหากินไม่ขึ้น ปัญหารุมเร้านะคะ ชีวิตดิ่งขาลงเป็นหนี้เป็นสิน วันนี้นะคะ ทุกคนตั้งจิตตั้งใจฟังเลย ให้สวดมนต์นะคะคาถาพระนวเศรษฐี เสริมดวงมหาเศรษฐีนะคะ จะดึงชีวิตเราขึ้นค่ะ เพราะคาถานี้นะคะบอกเลยว่าที่ผ่านมานะคะ คนที่ทำธุรกิจใหญ่ ๆ สวดคาถานี้อยากเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี และวันนี้ค่ะบ้านโคตรรวยและและอาจารย์ของบ้านโคตรรวยนะคะ จะสวดคาถาพระนวเศรษฐีและคาถาเสริมดวงมหาเศรษฐีค่ะ ใครที่อยากฝากรายชื่อรายบุคคลเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ให้เราสวด เจ็ด วัน สิบสี่ วันหรือ หนึ่ง เดือนยาวๆไปเลยแล้วชีวิตเราจะเป็นขาขึ้นนะคะ ลองดูค่ะ ส่วนใครก็ตามนะคะที่สวดเองแล้วอยากให้ครูบาอาจารย์สวดเสริมหนุนดวงเสริมดวงเสริมบารมีของเรานะคะ เจ็ด วัน สิบสี่ วัน หรือสวดยาวๆแบบ หนึ่ง เดือน สามสิบ วัน มีรีวิวเยอะมากนะคะ ได้รางวัลที่ ห้า ถูกรางวัลที่ หนึ่ง หรือแม้กระทั่งได้ค่าคอม ห้าแสน ค่ะ แล้วขายที่ได้ สิบ ล้านภายในระยะเวลา สาม วันเท่านั้นเองค่ะ ใครอยากฝากรายชื่อรายบุคคลวันนี้นะคะ สวดยาวๆทั้งเดือนเลยค่ะ สามารถทักแอดมินบ้านโคตรรวยได้เลยค่ะ สาธุแชร์ออกไปเป็นธรรมทานนะคะ